สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราเหมือนเช่นเคยนะครับในรายการ Bus and Truck ที วี
ทีวีสำหรับคนรักรถใหญ่นะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับรถเพื่อการพาณิชย์และกิจการพิเศษค่ะ
นะครับก็สำหรับคุณผู้ชมนะฮะก็เหมือนเช่นเคยนะครับสามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการได้นะฮะส่งรูปต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นรูปเฟลๆหรือว่ามีการดัดแปลงรถอะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับก็สามารถที่จะส่งมาได้ทาง
ค่ะ info at bus and truck media dot com ค่ะ
โอ้โหนะฮะเป็นไงบ้างครับน้องแพร
โอ้โห วันนี้
หน้าตาอิ่มเอม
อิ่มเอมค่ะ วันนี้ช่วงนี้แบบว่าอิ่มบุญอะไรอย่างเงี้ย
ออกออกแนวบวมนะ
ไม่ไม่บวม
อิ่มอิ่มบวมนะไม่ได้อิ่มอิ่มบุญอ๋อ
บุญบุญอิ่มบุญนะคะ วันนี้ก็สำหรับในช่วงแรกนะคะ คือช่วงของดับเครื่องชมอ่าแพรกับพี่หมอก็จะพาคุณผู้ชมไปร่วมงานเลี้ยง
ครับผมถนัดเลยน้องแพรถนัดเลยนะฮะ
งานเลี้ยง โอ้โหถนัดมากๆเลยค่ะ เป็นงานเลี้ยงขอบคุณสื่อมวลชนนะคะ ของบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด โอ้โห ทั้งอาหารแล้วก็เกมทุกอย่างพร้อมมากทำให้แพรอิ่มบุญแบบนี้
แน่นอน อิ่มบวม <laughs> ก็โอเคนะครับก็ที่เราไปกันมานะฮะก็ต้องบอกว่าทางอีซูซุเขาจัดได้ยิ่งใหญ่ทุกๆปีอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเชิญศิลปินมาร่วมให้ความสนุกความบันเทิงอย่างเช่นลิเดียอะไรอย่างนี้
ค่ะ มากๆ อ่า มีโอ้โห
อืมมามาร่วมร้องเพลงให้ฟังกันนะฮะแล้วก็สื่อมวลชนทุกๆแขนงเลยนะฮะมาเข้าร่วมงานต้องบอกว่าแน่นแน่นเลย
มีลิเดียด้วย ค่ะ แพรเนี่ยแน่นเลย
อ่านะฮะก็ทั้งอาหารไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยว
อิ่มเลย อ่า
อ่านู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดโอ้
อาหารญี่ปุ่นเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะพี่หมอก็แบบผอมไงไม่ค่อยได้กินเห็นเกาะอยู่ขอบเวทีดูลิเดียบ้างเจนนี่บ้างอะไรบ้าง
อ่าก็ต้องดูนะฮะเออ
โอ้โห
นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นสีสันเลยแหละ
ค่ะ สำหรับคุณผู้ชมฟังแพรกับพี่หมออาจจะแบบเฮ้ยมีจริงเปล่าอยากไปดูอยากไปชมบรรยากาศภายในงานนะคะก็ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะฮะเรามาอยู่ที่ไหนครับน้องแพร
ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนั่นเองนะคะอยู่ที่ห้อง บี ซี ซี Hall ค่ะมาทำอะไรคะพี่หมอวันนี้
ก็สำหรับวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะฮะมาในงาน Thank Place Party นั่นเองครับผม
โอ้โหมาปาร์ตี้ค่ะนี่สีสันก็สดใสมีสายไหมกินแบบนี้นะคะแต่ว่าวันนี้นะคะ Isuzu Tank Press เนี่ยจะมีอะไรสนุกสนุกให้แพรกับพี่หมอได้ทำบ้างโอ้โห
นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตามเราสองคนนะครับเข้าไปด้านในของงานกันเลยครับเชิญเลยครับ
ไปเลยค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่แพรเนี่ยเล่นเกมมาเยอะมากๆเลยนะคะตอนนี้แพรก็ได้หมวกใบนี้มาแล้วค่ะและตอนนี้เนี่ยแพรก็อยากจะไปตกแต่งหมวกใบนี้มากๆเลยละค่ะคุณผู้ชม
นะฮะก็เดี๋ยวเราต้องบอกน้องแพรวันนี้นึงนะฮะเสียใจด้วยนะครับเพราะว่างานข้างในกำลังจะเริ่มแล้วด้วยนะฮะ
ทำไม กำลังจะเริ่มแล้วเหรอ
ครับผม
แล้วตกแต่งหมวกก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ ไม่ได้ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตามผมทั้งสองคนนะฮะเข้าไปในงานกันเลยดีกว่านะครับเชิญเลยครับ
คุณผู้ชมคะ แต่ว่าแพรก็ยังอยากตกแต่งหมวกอะ
All our clothes, clothes, boys blowing up our phones, phones. Drop top and playing our favorite C Ds, pulling up to the parties, trying to get a little bit tipsy. Don't stop, make it pop, D J blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No. Don't stop, make it pop, D J blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No. All our clothes, clothes, boys blowing up our phones, phones. Drop top and playing our favorite C Ds, pulling up to the parties.
ก็เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้ไปร่วมสนุกกับเรานะฮะคุณผู้ชมก็ได้เห็นแล้วว่ามีกิจกรรมต่างๆมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นการร่วมเล่นเกมนะฮะมีการยิงบีบีกันมีเกม
อ่า
กระโดดแปะมีแจกของรางวัลอะไรอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าแล้วเห็นวันนี้ชอบมากเลยแน่นอนกับหมวก
กระโดดแปะอะไรอย่างงี้ แน่นอนหมวกแบบว่าแบบว่าสร้างสรรค์หมวกอะไรอย่างงี้ถึงกับแบบว่าแปะแปะแปะเอาออกแปะออกเละเทะไปหมดเลยนะคะ
อ่า อ่านะฮะ นะครับก็พวกผู้ที่ร่วมงาน
ค่ะ
ผู้หญิงอะไรอย่างนี้เขาจะชอบกันมีการตกแต่งหมวกหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ
อ่าแน่นอนแพรก็เป็นผู้หญิงนะเห็นแบบนี้ก็มุมผู้หญิงบ้างนะยังไงก็ตามก็ต้องขอขอบเอ่อขอแสดงความยินดีอ่านะคะกับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านเลยที่ได้รับรางวัลในงานนี้แล้วก็ปีหน้าเนาะอาจจะเป็นแพรกับพี่หมอแบบว่าเอ้ยขึ้นไปรับรางวัลบ้างอะไรบ้าง
ครับผม นั่นแหละดีมากเลยถ้าเกิดได้เนี่ยโอ้โห
อืมกลับมาเอามาโชว์เลย
โชว์เลย เอาละครับคุณผู้ชมครับก็เราก็ได้ดูไปแล้วนะฮะในเรื่องของกิจกรรมของทางอีซูซุเขาที่เขาจัดขึ้นมาให้กับสื่อมวลชนนะฮะก็ต้องขอขอบคุณทางอีซูซุไปด้วยแล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ชมสิ่งที่น่าสนใจครับผม
ค่ะ